สวัสดีค่ะ พี่น้อง วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเด้อจ้า แม่ผักบุ้งเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว แล้วเบิ่งพี่น้องเบิ่งหมักส้มโอ
ครับตัว
พี่น้องเบิ่งหมักส้มโอต้นนี่ดกดก
เด้อยางไปเด้อ
อยากบ่น้อ เอฟ ซี อยากบ่น้อไปอยากมาเด้อ หมักส้มโอ
ยางสวนมาพอดี
ส้มโอยายจ้าพี่น้อง ดก
เดี๋ยวเลย
ตั้งต้นดก
ก่อน
พ่อกับลูกกินก๋วยเตี๋ยวจ้าพี่น้อง
ของผู้ใดคือหลายแต่อย่างจริง
ก๋วยเตี๋ยว แม่ผักบุ้งเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวสู่กินจ้าพี่น้องมื้อนี้
ต้นมะฮุ่งต้นนี้ต้นสูงต้นนี้
เบิ่งอันข้าวหลามพี่น้อง ผักบุ้งแม่ผักบุ้งเผาข้าวหลามนำ บ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้อง หน้าหนาวมากก็เผาข้าวหลามกินนำแหน่ ต้มเส้นแหน่ก๋วยเตี๋ยวแหน่อาหารร้อนๆอากาศเย็นๆเนาะ มันก็ลม แล้วบ่มักอันนี้พี่น้อง ส้มโอ อันนี้ต้นหมาก ต้นหมากน้ำนม ข้าวหลามพี่น้อง ไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดของแม่ผักบุ้ง
เบิดละ
ฮะ เบิ้ลอีกบ่
เอาละ
เด้
เอาตัวจ้ะ ผมคอย
แม่เขียวกินผัก
เออ
กินข้าวหลามอิ่มแล้วพี่น้อง ผู้เฒ่าปั่นของหวานกัน แซ่บบ่แม่ยายของหวาน
ก็บ่ละกัดเทียบแล้วกันละ บ่ชอบนะ
ปั่นยิ่งคูนกันพี่น้อง
บ่ดีก็บ่เอา
พกยิ่งคูนมาปั่นกัน
เอาครึ่งไว้นี่ มันแห้งต้องคนมาเอา
เครื่องก็คือ ว่ามือจะไปใส่ของคือเก่า
บ่มีก็เอาไป ตีว่า
อืม
ฟันแค่เพิ่นก็แม่เอา
อีแม่ยายเฮามาหามาเล่นนำเอากิ่งคูนมาฝากอีแม่ข้อย พี่น้อง
ฟันก็กินตัว เขาฟันให้
อืมเขากินของน้ำเพื่อ
บ่อยากกิน
ดอกมะฮุ่ง
เสียงคนหรือเสียงหมา
แซ่บบ่ผักบุ้ง
มันหมาโอ้ยตัว
ไม่ได้กินข้าวหลามพุ่นน่ะ
กินข้าวหลามพี่น้อง
เออมันมันมีน้ำแต่ต้นหัวมันมาปักบกบกนะ อะไรข้างล่างมันสุกหมดแล้ว
เอ๊
กินยากกันเชียว
ได้ไปหาบางกะลามสุกแล้วพี่น้องมาจันมีมามามา
อ่าโอ้ ต้นหูงามครับ
อืม
งาม
คนอันหัวเจ้า
งามจักว่าเขาเอายังมาใช้เนี่ย
ตีสอง
หมูหมูตัน
ข้าวหลามก็สุกแล้วล่ะพี่น้องมาเด้อผู้ใดอยากบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยจักบังไม่จักบังหนึ่ง สิบบังพี่น้อง ข้าวหลามสิบบัง ก็สุกแล้วล่ะล่องแปน ซอกกินเบิ่งแล้วแซ่บอยู่พี่น้อง อืม
สิได้ได้อยู่ได้บัน แล้วมาชิลงไปด้วยบอกเขาว่าเอาเขาไปสิ แย่สิได้กูปะนะ ถือได้แล้วครับ อันนู้นละ ได้ช่างไม่ว่าเขาอยู่สั้นเราบอกเขามา แม่นี่แต่ว่า น้ำเดียว
โค้งไปโค้งแม่ก็ปีนกับเขาป้านแล้ว
ขี่ซาเล้งไปเลาะอีกแล้วจ้า มาเด้อผู้ใดอยากขี่ซาเล้ง ไปตรงหน้ากินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วก็จะไปเล่นตรงหน้า พี่น้อง
โอ้ยพระเอก พระเอกแอนอรดี
ไม่ได้ไหม
ไปได้ไว้ การไม่น่า
ไปตรงบ่อพี่น้อง ตรงบ่อหม่องเพิ่นต้มเกลือ เดือนสามเดือนสี่แต่เพิ่นก็จะมาต้มเกลือคือเก่าพี่น้อง
ปาดมื้อนั้นเฮามาหันบ่ทันได้โลน
ต้นนี่แซ่บทำด้วย
มาหอดหน้าละจ้ะพี่น้องมาเก็บบักกอกคือเก่าละมื้อนี้พี่น้อง
ต้นนี้ แซ่บ หน่วยใหญ่ก็เป็น
บักกอกต้นนี้ใหญ่ใหญ่พี่น้อง
เพราะมันอีหลิงมาเก็บหัวของเฮาบอกเกิดมาให้เฮา
บักกอกล้นเต็มดินเลย
ต้นนี้ต้นนี้นะ
พี่น้อง กอกขึ้นหลายแท้
อีนี่มันไปให้สูงใหญ่นะมันมาเก็บต้นนี้
มาย่อยใหญ่
แต่ว่าเบิ่งหน่วยบักกอกคือบักกอกต้นนี้ล่ะ
เพราะว่ามันมันเอาหมักบกไปให้นำแหม
พี่น้องเบิ่งบักกอก
อันใดน้อยพาบักบกใหม่ๆอยู่
เออ มาเข้าน่ะโอ้มาเอานี่ล่ะเขาบอก
น้อยพาบักบกใหม่ๆอยู่แหมเห็นอยู่ต้นไม้
เอ้ามันก็แล่นไปพุ่นหลายแต่
โอ้หลายหลายหลาย
มาเก็บบักกอกพี่น้องมาเด้อผู้ใดสิมาบักกอกไปตำบักฮวง
เสียดาย
เอาเก็บเก็บเก็บ
มันมันเดินมันเดิน
มาเบิ่งอัน
มันมีบางอ่างมันเก็บมาก่อนเลย
ไถนาน้ำจ้าพี่น้อง เก็บกองไว้ละมั้งนี่
โอ้ยบ่เดี๋ยวก็เต็มเท่าแล้วตา
โอ้มือหัวตานิดหน่อย
ไปขายตลาดนัดนะบุ สิบหน่วย สองบาท
วูนต้น
โอ้ย
ออกกอกอยู่ทั้งต้นพี่น้อง
เอาบาทอีหยังนะ ก็ต้องไปเอาในป่าดอกบุ้งอยู่ข้างนอก
มาเบิ่งอัน เป็นไถนาน้ำพี่น้อง ไถนากบเฟืองไว้เพราะว่า มันจะได้เป็นปุ๋ยมันจะบ่ได้หก หญ้ามันก็จะหลาย ถ้า มึงมันแก่หลายมันขี้ดินแห้งหลายพี่น้อง ไถก็บ่เข้า ปาดเอาแตหนาเทิงมันซื่อๆ ต้นบักบก บักบกก็ได้ อ่ะคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้เด้อจ้า แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ